เดี๋ยวดิ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผม นี่ก็อยู่กับมาร์คลูกบรรนนครับ นี่ก็พาพี่พาน้องมาเอาผึ้งโพรงครับ อยู่หน้าตากันครับผมนี่จะบ่อยมาเอาให้ พอดีนะครับนี่ เปิดออกมาได้เอาหลายแล้วพี่น้องนี่ ขนมหวาน กำลังสวยๆนะครับ อ๋อไงก็รอดูไปพี่น้องนี่ ใกล้เมื่อแล้วล่ะครับนี่ เห็นนะครับ หวาน
โอ้ยลึกกว่า
สวยพี่น้อง นี่นี่มาดูไก่ด้วยนี่ ไข่ งานมันน้องอยู่ใน ต้นมะพร้าวครับผมนี่
เงียบมาคนเลยมา เดี๋ยวปลาเราเนี่ย เราไปจบ
อืม
พานพานโดนไปจังแม่เราพาน
โดนห้าแม่แล้ว
ลุงนี่ก็ตอนไอ้เกสร ดอกมะพร้าวพอดี ดิน
โอ้
ใครนี่หน่อยเดี๋ยว
ใจครับนี่
โอเค
อืมหวาน เออเออเอออีกแล้ว
นี่เอาเอาเอา
ไม่หมานไม่เว้ย
แม่เดียวครับผม เลยกินไรแล้ว
เอาเล็กหน่อยขีด
สวยครับสวยสวย โอ้ใหญ่จริงๆรังนี่ หลายแม่ด้วยครับ
ได้ก็ได้หลายหลายเมฆนี่
คลิปยาวเลยไหมนี่
เมื่อยัง
เดี๋ยวชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจบเลยนี่ ดูนี่ชั้นหนึ่งครับผม
อ๋อ
โอ้ย
เออไปกัน
ดู ตกอ่ะ
อืม แม่งยังของแข็งเลย
หลังก็ถ่ายชั้นถ่ายแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเรา
เขียนดีอ่ะ ไว้
โอ้
ชั้นถ่ายผมกันน้ำหวานสวยๆน้องอยู่น้ำหวานมั้งครับ
น้ำมัน น้ำหวานมันได้ยังเนี่ย
เล่มเบี้ยวนี่น้ำหวาน
แม่นมันอ่ะ
มันอยู่บนหัวแผ่นทุกแผ่นเลย
มันอยู่
แม่นอยู่อันหัวนี่ ย่อยว่าแหละ
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
เอาไว้ทำต่อนี่
เออตอบลำติกก่อน
เอาพี่น้องนี่ก็หมดนั่นแหละครับ ได้มากก็ เยอะอยู่ครับนี่หมดถาดใหญ่นึงแล้วครับ กันบานที่สวยพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณครับผม